สวัสดีครับนีอยรับทุ่ท่นสูดีส่องงานกำแพวันนี้อยู่ที่ไหนไปที่แอมวูเพอร์จะไปที่อมบเธอรโอ้อากาศยามเช้าวันนี้ขอทาบีบอยทาบีบอยสย่ยย่พึ่มเพิ่ไมไว เย็นมากเยนมกัดเย็นมากบางสวนค่ะหยดูเด็กน้อยปีนหูเขาสิเด็น้ปีนภูเขาปวดเ้มครับอ้ออ้โหหอ้อห้อ้ HMM <laughs> HMM